น่าโยนทิ้ง ไม่ต้องไปใช้มัน แล้วไม่ต้องร้อง ร้องกูตบซ้ำ กูจะตบหน้ามึงซ้ำด้วยถ้ามึงร้องอ่ะ
มึงไปเอาขยะที่ไหนมาอีกเนี่ย
เขย่าเลยบอก
เอามาทำไม เอามาทำเพื่อ
อุ้ย
เอามาทำเพื่อ
อะไรเขาให้มา
มึงเอามาทำไม เดี๋ยวกูฟาดหน้าแม่งซะดีแม่งเอาไปคืนเขา เสียงดังเนี่ยตำรวจตำรวจนี่ที่ถ่ายไว้นี่ตำรวจลงบ้านรอบหนึ่งแล้ว
ไม่เขาให้มาเราไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้ป่าวะ
แล้วมึงจะเอามาทำไมอะบ้านหลังเนี้ยตำรวจลงไปรอบนึงแล้วเนี่ยตำรวจลงไปเพราะไอ้นี่จำไว้
พอไป
เพราะมึงไปเบิ้ลตัดใส่ใครอะหน้าโรงเรียนอะโชว์หญิงอะเห็นนะเห็นนะกล้องก็เห็นนะ
ไปจะให้พี่เจมเปลี่ยนให้หน่อย
แล้วมึงจะเปลี่ยนทำไมให้มันเสียงดังไงไอ้
พาหมก
ไม่มีหรอกพาโมกอะกูเห็นดังตลอดอะเวลาเอามาใส่อะเอาไปคืนเขา มึงซื้อมาเท่าไหร่
เขาให้มา
ใครให้
นู่นอยู่นู่น
ท่อผิดกฎหมายท่อหนีภาษีไม่มีมอก ท่อเนี้ยอันนี้พูดแบบมี
มีมีมี
มีความรู้นะ
มอกมี
อันนี้ปั๊มเองเนี่ย
โอ้โห
กูดูเป็น
อุ้ย
มึงทำไมอ่ะมึงมาดิมึงมาดิ มาดิ
กูจะมาให้พี่กูทำให้แล้วมึงมาเสือก
ถ้าเป็นพี่มึงเมื่อไหร่
เป็นพี่กูทำไม
ยาอ่อนเอาไปเก็บไม่งั้นเดี๋ยวกูจะพังรถมึงบ้านมึงไม่ต้องมีใครขับเลย
ไอ้ขี้แค้น แล้วรถแม่กูด้วย
มึงมาดิ มึงมามึงมาสักทีเถอะวะ
แล้วรถแม่
มึงฟาดเข้าหน้ากูสักทีเถอะ
เนี่ยชอบแบบหาเรื่องคนอื่น
แล้วมึงเอามาทำไมล่ะ
แล้วมึงเสือกอะไร ชีวิตกูไหม
ก็รู้แล้วชีวิตมึงแต่ชีวิตมึงมาทำคนอื่นเดือดร้อน
เดือดร้อนกูก็อยู่กับพี่กูสองคน
เวลามึงขับไปอ่ะเขาไม่รำคาญเหรอ
เสือก
เนี่ยเนี่ยมันมันคิดอย่างนี้ไงมันคิดอย่างนี้ไง
มึงมึงเสือกไง
มันคิดอย่างนี้หน้ามันถึงมีสิวเนี่ย
เสือกอย่างนี้ไงขี้เสือก
กูกูเห็นประโยชน์ส่วนรวมครับไม่ได้ประโยชน์ส่วนตัวเอง
ไม่ต้องเสือกกูจะเอาแต่ตัวเอง
อย่ามีเนี่ยเนี่ยคนด่าเยอะเนี่ยเนี่ยมีคนเป็นด่าเลยเนี่ย
ด่ากูเลย ก็กูชอบของกู
ก็รู้แล้วความชอบมึงแต่มันเดือดร้อนคนอื่นไหม
ไม่จะเดือดร้อนให้เขามาด่ากูเองมึงไม่ต้องเสือกตอบแทนเข้าใจปะแล้วอย่าเทนะแม่กูเพิ่งล้างรถให้พี่ปาล์ม
มึงทำไมกูจะตีใส่ท่อเลยมึงเอาไหมล่ะ
อย่านะอย่าอย่า
มึงเอาไหมล่ะใส่ท่อปะล่ะใส่ท่อไหมหรือยังไงหรือยังไง
ไม่ อย่า มันเหนียวมันสกปรก
เออมันเหนียวนี่แหละ
ไม่แล้วมึงทำทำไม
อุ้ยอย่ายืด
ทำไม มึงทำทำไม
เดี๋ยวคอ
มึงไปเอาพ่อมาเช็ดให้กูเลย
เออ
ไปดิ อย่าเดี๋ยวมันพัง
อืมทำไมกูแค่เหรอเอางี้ดีกว่าถ้ามึงไม่สนกูก็ไม่สนละอย่างนั้นน่ะ ว้าวอ้าวดูมันไปใส่อะไปรูน่ะ
มันเป็นไรเปล่า
แล้วมึงทำทำไม
กูวางเฉยๆแล้วมันเป็นไร
ชีวิตมึงไม่เจริญหรอก
เหมือนมึงเจริญตายไอ้เหี้ย
ไม่รู้ไง ใครรู้อนาคตตัวเองอ่ะแต่มึงเนี่ยกูรู้จักดูจากทรงแล้วมึงอายุเท่าไหร่ตอนเนี้ย
เสือก
อ้าวกูถามจะมาเคลียร์กันเลยมึงอายุเท่าไหร่
มันอายุสิบเจ็ด
สิบแปดเข้าลงเอางี้ดีกว่าเพราะตายไวคนอย่างเงี้ยหนึ่งเลยไม่โดนส้นตีนก็ลดความเนี่ยแต่มึงแว้นอย่างเงี้ยน่าจะลดความ
ไม่ตายก็ตายพร้อมมึงกันเนี่ย
กูไม่แว้นครับ
ก็ไม่รู้ว่ามึงต้องตายตายก็เพราะอะไรสักอย่างอะ
ไม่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 
มันไส้โดนยิงอะไรก็แล้วแต่
ไม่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 มีใครยิงกู
แต่ถ้าไม่ไม่ไม่โดนยิงก็โดนรถสิบล้อเหยียบปากอะแค่นั้น
ไม่มีใครกล้ายิงกู ไม่เหยียบหรอกเขาไม่เหยียบกู
คือกูตายคนเดียวอ่ะ
อย่าอย่าอย่าเอางี้ดีกว่าวันนี้วันนี้กูจะไม่ทำลายข้าวของมึงนะ
เออแต่มึงทุบไปแล้วเมื่อกี้เทน้ำอะไรด้วยก็ถ้ามันพัง
ก็ทุบเลยจะพังหรือยังล่ะ มันพังหรือยังอ่ะ
แล้วมึงไปคุยนั่นหนาฮะ
อืม ไอ้เจดูก้าวร้าวเนี่ยติดยาอย่างเงี้ย
ไม่แล้วมึงทุบกูก่อน
กูกูมองออกเลยเนี่ยคนนี้ติดยา
หน้าตามึงเล่นไอซ์
โอ้
สภาพอย่างเงี้ยสีผิวซีดๆอย่างเงี้ย
ไม่ ไม่เล่นครับไม่เล่นครับ
แล้วดูนี่น่ะจมูกกระดมเคอะไร
ขี้มูกครับอันนี้ขี้มูก
ขี้มูกไอเต็มไปหมด
อ๋อก็ขี้มูกก็ไม่ได้สั่งมาสามวัน
โอ้ยไม่จริงอ่ะ
จริง
นั่นน่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
ในในปากยังมีลูกหมีอยู่เลยน่ะหนมอ่ะ ยังเคี้ยวอยู่เลยติดตามซอกฟันน่ะนั่นอะไรลูกหมี ขนมหนมอ่ะที่เขาเคี้ยวกันในในผับอ่ะหนมอ่ะ
ปัญญาอ่อนปัญญาอ่อน ไปไปไปเอาไปเก็บ
ไอ้นี่เล่นทั้งแฮปปี้อะไรหลายอย่างนะครับยาเสพติดไอ้นี่เอาหมด
เรียกกูทารถมึงไหม
ไม่ต้องไม่ต้องขอโทษขอโทษเดี๋ยวเอาไปเก็บแล้วพอพอพอ
เอาไปเก็บเอาไปเก็บไม่งั้นเดี๋ยวกูเคลี้ยงลงบ่อ
เปลี่ยน
มึงยิบตามยิบตาใส่กู
โอ้ย โอ้ยเอ้ย มึงยังไงกันวะ
มึงเข้ามานะกูไม่สนนะกูไม่สนนะกูไม่สนนะถ้าโดนกูไม่สนนะ
ทิ่มหน้า ทิ่มหน้า
เก็บโอ้โหมึงจะแต่งแต่รถไปวันวันหนึ่งมึง
เสือกเสือก
โตแต่หมาอะไรยังแต่งแม่งแต่รถ
ยุ่งอะไรมากมาย
นี่เพื่อนกูออกนั่นแรปเตอร์เนี่ย มึงออกดินี่รถใหญ่ๆเนี่ยมันรถรถอย่างเงี้ยเขาเขาเรียกว่าคุมตัวเองอันนี้คนคุมเหล็กอันนี้เหล็กคุมคน
เดี๋ยวมันพูดอีกแล้ว มันพูดอีกแล้วเรื่องนี้
ก็เรื่องจริง นี่เพื่อนกูคิดได้แล้วเนี่ย
เขาบังคับมันซื้อ
ไม่ใช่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 อันนั้นอันนั้นไม่จริง พอพอพอรถรถเล็กพอแล้วนะพอแล้วนะ
เฮ้ยมึงจะไปทุบมาให้มันถลอกทำไมล่ะ
แล้วไง กูสู้คนนะไม่ใช่ว่าไม่สู้ ไอ้กูติ่มก็จะทิ้งกูอย่างเดียวกูสู้คนนะไอ้สัส
มึงสู้มึงอย่าผลักดิทั้งนั้นอ่ะให้เดินเข้าไปเลย
แล้วมึงอยากไหม
ไอ้นี่บ้า ก็ไปเก็บก่อน
เออ
ทุบไม่แม่งทุบหน้าแข้งทิ้งเลย
แล้วขอรู้หน่อยรู้อะไร
พ่อประวาน
น่าโยนทิ้ง ไม่ต้องไปใช้มัน แล้วไม่ต้องร้อง ร้องกูตบซ้ำ กูจะตบหน้ามึงซ้ำด้วยถ้ามึงร้องอ่ะ หลายรอบแล้ว คุยคันหัวเป็นไรวะ
<laughs> สังกะตัง
มึงเอาขึ้นมาอีกใช่ไหม กูตีแม่งด้วยบังโคลนรถเนี่ยมึงขึ้นมาดิ
ใช้ไม่ได้แล้ว
เอาทำไมเป็นงั้น
ที่นี่นุ่น ใช้ไม่ได้แล้ว
ไม่ต้องร้องมึงไม่ต้องร้องกูเตือนมึงไปแล้ว อันนี้กูไม่ผิดนะกูป้องกันตัวมันจะเอานั้นมาทุบกูถูกปะล่ะ
ถูกถูก
และจริงนะกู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 กระชากทันอ่ะเอาขอดูหน่อยดูอะไร
พ่อประวาน
ถ้ากูไม่กระชากทันเนี่ยเป็นเรื่องนะกูบาดเจ็บแน่ น่ะแล้วมึงก็ไปแขวนทำไมล่ะ มึงนั่งเลยมึงไม่ต้องร้องหรอก เรื่องท่อแค่นี้ทำไมเป็นร้อง เลอะเทอะมันใบละกี่บาท
เขาให้มา
เออเขาให้มามันพังมันไม่เป็นไรอ่ะ
ก็ควรเก็บรักษาดีๆว่าของที่เขาให้มาฟรีอะ
ไม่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 ควรเก็บของอย่างนี้อย่างอื่นเราเก็บได้
รถก็รถกู
ไม่แต่หูกูได้ยินไงอย่างนั้น
มันจะตายตายไปได้อีก
ไม่ได้อย่างนั้นไม่ได้
วายชอบทำแต่ของคนอื่น
คือมึงฟอร์มอะไรวะ
เคลี้ยงหน้าแม่งอย่างนี้
มึงจะเคลี้ยงกูด้วยอะไร
เนี่ยเอาไหมเนี่ย
มึงจะเคลี้ยงทำไม
มึงอาจจะเคลี้ยงทำไมท่อกูอะ
ก็กูบอกให้มึงเอาไปเก็บมึงไม่ไปเก็บ
ก็กูกำลังจะเอาไปเก็บมึงดูนี่นะกูเอาไปแขวนไว้อยู่ตรงนั้นแหละ
มึงไม่ได้ไปเก็บมึงขยิบตาให้มันเอาไปใส่
มึงรู้ได้ไง
เขาบอก
เอาตรงเลยกูเกลียดมึง
แล้วกูนั่งอยู่นี่กูชอบมึงใช่ไหมเนี่ยฮะฮะฮะกูชอบมึงใช่ไหม
เฮ้ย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 อย่าขึ้นไป
กูชอบ กูชอบมึงใช่ไหม
มึงฟังไหมเนี่ย
เสือก
เอาไอ้จังไร
กูชอบมึงเหรอ
เออตรงนี้ไม่มีใครชอบมึง
แล้วกูชอบมึงไหมแล้วสองคนมึงอะ ฮะ
ไอ้ที่มันด่ามึงด้วยนะพี่
ฮะกูชอบมึงเหรอ กูชอบมึงใช่ปะ มามาดิกูชอบมึงใช่ไหม ที่กูทำทำของมึงพังเนี่ยกูชอบเลยที่กูทำเนี่ยเกลียดไง
มึงลงมาต่อยกูดิ
เกลียดอื้อหือ
มึงวางตรงนี้มึงวางตรงนี้
อื้อหือไม่เอ้ย
ลงมามึงลงมา
เอ้ยแล้วพงโทรศัพท์สองเครื่องเลยทีเดียว
มึงเอาให้หมด
มึงมาดิ มากูเลย
มา
มามา มาดิ มาเลย
โอ้ย
ทำกูก่อนนะ
เฮ้ยมึงยังไม่ เฮ้ย มึงจะจบได้หรือยังวะ กูว่าพอแล้วเลิกแต่งรถเชื่อเหอะ เก็บตังค์ไว้จัดงานศพมึงนี่หว่า
จัดงานศพไปมึงไหน
นั่นแหละ
สภาพอย่างนี้ไอ้เหี้ย
สภาพตัวมึงนั่นแหละ
ตัวมึงอ่ะ
มึงนั่นแหละ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรอะไรอะไร วาย
อุ้ย
นี่กูชกก่อนเลยกูชกก่อนเลยเฮ้ยอะไรไอ้เป้ง
เหี้ย
อะไรล่ะ
มึงตีนมากมึงอ่ะ
ไปเลยไปเลย ปัญญาอ่อน
ไปหามาอีกว่า
มึงก็ไปหามา รอบนี้ก็ตีเข้าเบ้าหน้าตรงโหนกแก้มเลยอ่ะ แล้วมึงอย่าเบิ้ลนะ อ่าไอ้ มึงดู มึงคนต้องตีใช่ไหม ยาอ่อน
มึงอย่าเดินหนีดิ
กูหนีหรือยัง
อย่าเดินหนี
มึงทำไม มึงทำไม
กูจะมาคืน
มึงขึ้นทำไม
อย่าอย่า
โอ้หน้าแม่งทิ้ง
เฮ้ย
เอาไหมเขาตีแท้ๆมึงนี่ โง่ กูไม่ทำหรอกรถมึงอ่ะอ่อน
เสือก เสือก
ควายเด็กแว้นไปเลย ไปเลยไปเลย
ปล่อยไปไปรอบนี้เราไม่ผิดเราปกป้องตัวมันเองและก็คนรอบข้างถ้าเราให้มันใส่เนี่ย อาจจะเป็นอันตรายก็ได้ถูกปะล่ะ
ถูก
อาจจะเป็นอันตรายต่อสังคมคนรอบๆแล้วก็ตัวมันเองด้วยแล้วก็พ่อแม่มันจะเสียใจด้วยว่าเอ้ยลูกแต่งรถลูกรถล้มอย่างเงี้ยถูกปะล่ะ เราเราไม่ได้ทำอะไรมันกลับมาอีกแล้วคือมึงจะเอายังไงเนี่ย
เดี๋ยวกลับแล้วเนี่ย
นี่มึงจะวนอะไรวนหาเรื่องเขาอีก
ไม่ใช่
อันธพาล
นั่นน่ะ
มึงไปเลยไป
จะเป็นนักแว้นเป็นอันธพาล
มึงไป
เสือกอะไรมึง
พ่อมึงตายนะ อะไรมึงไอ้แว้น
ไอ้ลอรี่
ฟันมันหล่อจริง
ดูมันขับดิ
เออ ไว้แล้วไปแล้ว
ปล่อยมันปล่อยมันรอบนี้ปล่อยมัน เอาโหสิกรรมให้กันไป